หลายคนอาจจะไปหาพระเจ้าที่คริสตจักรไปหาพระเจ้าที่โบสถ์หรือในกลุ่มเราคิดว่าพระเจ้าอยู่ในนั้นแต่ว่าเราทำไมตัวเรากลับมาเราไม่เห็นว่าพระเจ้าจะช่วยหรือพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานอะไรแล้วเพราะว่าเราไปโฟกัสนะคะที่ศาสนาที่ระบบนะคะแต่จริงๆแล้วทุกอย่างเริ่มต้นที่ใจของเราวันนี้พี่นกจะอธิบายละเอียดนะคะพร้อมมีตัวอย่างประกอบนะคะเป็นตัวอย่างจริงๆเลยเป็นประสบการณ์ของคนหนึ่งในกลุ่ม VIP ของเราที่จะมาเล่าแล้วเรามาถอดบทเรียนด้วยกันว่าทำไมคนที่เขา ได้รับการอัศจรรย์เนี่ย เขาใช้วิธีไหน เราทำแบบเขาเลยเราก๊อปปี้เลยนะคะพี่นกเนี่ยมาทำคลิปมาทำเพจทำช่องต่างๆเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าพี่นกมีบทเรียนมีการถอดบทเรียนมีวิธีการที่ช่วยคนจำนวนหนึ่งสำเร็จก็เลยมีแรงบันดาลใจที่จะทำต่อไปให้คนอีกมากมายได้ทำแบบเดียวกันนะคะซึ่งมันไม่ต้องค้นหาวิธีละคืนนี้เดี๋ยวพี่นกอธิบายว่ามันมีวิธียังไงทุกคนจะได้ยินเสียงพระเจ้าง่ายๆรับการอัศจรรย์ได้เลยไม่ต้องไปโฟกัสที่ระบบของศาสนาคริสต์เนาะแต่เรามาโฟกัสที่ใจของเราเพราะว่าใจนี่แหละเป็นพื้นที่ที่จะทำให้พวกเราได้พบการอัศจรรย์หรือได้ยินเสียงของพระเจ้า